ไปที่นครพนมกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับพาพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคละนะครับประชาชนนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวสปปลาวมาหมดเลยครับคุณผู้ชมครับมากราบไหว้ขอพรตั้งเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงองค์พญาศรีสัตนคราชที่ประดิษฐานริมฝั่งแม่น้ำโขงนครพนมกันอย่างไม่ขาดสายเงินสะพัดครับร้านค้าร้านอาหารโรงแรมที่พักถูกจองเต็มหมดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดยาวหนึ่งในคนที่ศรัทธาองค์พญานาคก็คือพ่อรองขมูลคดีครับโอ้ในวัยเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็เป็นนักแสดงอาวุโสครับเมื่อวานพาคุณยุ้ยปัทมวันไปด้วย นะฮะกับครอบครัวครับไปสักการะแล้วก็มีการรำถวายองค์พระยาศรีสัตนคราชด้วยนะครับ อนอกจากนี้คุณวรรณสาทองวิเศษครับนักแสดงสาวที่แต่งองค์ทรงเครื่องมารำถวายด้วยเธอบอกว่ามีความศรัทธาในพญานาคเป็นอย่างมากเชื่อว่าตัวเองเป็นลูกหลานพญานาคตั้งใจไว้ว่าวันเกิดปีนี้ก็คือ วันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือก็มากราบไหว้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาอีกเขาเชื่อกันว่าองค์พญาศรีสัตนคราชเนี่ยจะปกปักรักษานำพาการงานธุรกิจรุ่งเรืองครอบครัวมีความเจริญก้าวหน้าโอ้คนเยอะจริงๆนี่ฮะแถวนครพนมนะครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง